Session ใน Reels หมดอายุ แก้ไขยังไง และความเข้าใจผิด สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ใครมีเหรียญมีดาวโยนก็โยนนะครับเพื่อนๆอ่ะมีหลาย ๆ คนนะครับ โดนเรื่องของการ session หมดอายุนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าคุณทำพฤติกรรมเป็นบอทนั่นเอง ไม่ได้ว่าไปโดนแฮ็กหรืออะไรนะครับ บางคนมาให้ข้อมูลว่าเรื่องของการโดนแฮ็กที่จริงคุณไม่ได้โดนแฮ็กนะครับ แต่คุณทำพฤติกรรมเป็นบอทคือ คุณไปกดใจเพื่อนแบบรัวๆ คุณไปคอมเมนต์เพื่อนแบบรัวๆ คุณไปแชร์เพื่อนแบบรัวๆครับ พอคุณทำแบบนี้ AI มันมองว่าเฮ้ยมันผิดปกติหรือเปล่า คุณก็จะโดน session หมดอายุ แต่พอคุณไปทำเงื่อนไขตามที่ตัว Facebook เขาส่งมา คุณก็เข้าใช้งานได้ปกติเห็นไหมครับ แล้วก็อย่าไปแชร์ลงกลุ่มอ่านกฎในกลุ่มด้วยนะครับทำอะไรที่มันปกติ ถ้าคุณทำปกติคุณจะไม่โดนเรื่องของ session หมดอายุนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วย เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจให้ดีนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยการเลือกเสพข้อมูลนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆพยายามดูจากคนที่เขานะครับมีทักษะเรื่องของเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยหลาย ๆ คนมาทำคลิปคล้าย ๆ กันเหมือนๆกัน แล้วก็ส่งต่อข้อมูลหรือข้อความเนี่ยแบบผิดๆทำให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็กลัวกันไปใหญ่นะครับ